พลตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ได้มอบหมายให้กับนางพิชยาธารากรสันติโฆษก DSI พร้อมด้วยนายพงศธรอินอำนวยผู้อำนวยการกองคดียาเสพติดแถลงความคืบหน้าในการสอบสวนคดีพิเศษกรณีเจ้าของร้านหอยจ๋าอร่อยจีและสามีกับพวกถูกกล่าวหาว่าร่วมกันเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และฟอกเงินจากเว็บพนันออนไลน์และอื่นๆโดยจากการสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 75 รายได้ตรวจสอบรายการธุรกรรมทางการเงินบัญชีธนาคารรวม 135 บัญชีตลอดจนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ทราบเว็บไซต์และบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงได้มีการยึดอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องมูลค่ารวม 76 ล้านบาทเศษนายพงศธรกล่าวว่าคณะพนักงานสอบสวนพิเศษได้ทำการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วมีผู้ต้องหารวมทั้งหมด 36 รายศาลอนุมัติออกหมายจับแล้ว 31 รายจับกุมตัวตามหมายจับได้แล้ว 9 รายและเข้าพบพนักงานสอบสวนพิเศษเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา 5 รายตามทางการสอบสวนปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานว่านางสาวทิพวรรณเจ้าของร้านอาหารหอยจ๋าอร่อยจีและนายกัญชนกสามีเป็นเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์ 4 เว็บไซต์นอกจากนี้ยังมีบุคคลอื่นที่ถูกสอบสวนดำเนินคดีร่วมด้วยแบ่งออกเป็นอีก 4 กลุ่มนั่นก็คือ 1. กลุ่มพนักงานที่แบ่งหน้าที่กันทำอย่างเช่นพนักงานกดเงินพนักงานตอบแชทลูกค้าพนักงานทำการตลาดพนักงานบัญชี 20 ราย 2. กลุ่มจัดหาบัญชีม้าแล้วส่งมาให้กับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ 5 ราย 3. กลุ่มบัญชีม้ากลุ่มนี้พบว่ามีผู้ถูกว่าจ้างให้เปิดบัญชีได้รับค่าจ้าง 300 ถึง 2,000 บาทต่อบัญชี 7 ราย 4. กลุ่มเครือญาติเจ้าของเว็บไซต์พนันที่ใส่ชื่อในทรัพย์สินแทนเจ้าของเว็บไซต์พนันในคดีนี้พบว่าเป็นมารดาและน้อง 2 รายนอกจากนี้ยังมีทรัพย์สินอื่นที่อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอีกกว่า 1,000 ล้านบาทเนื่องจากนายกัญชนกเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีพิเศษที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก่อนหน้านี้ร่วมกับเจ้าของสโมสรฟุตบอลทางภาคเหนือด้วยขอขอบคุณสยามนิวส์